ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นที่ดินเปล่านะคะ ในพื้นที่จำนวนประมาณ
อ่า4 ไร่4 ไร่แต่ว่าจะแบ่งขาย3
4
ไร่
แบ่งขาย3ไร่นะคะ
ครับ
พื้นที่จะเป็นประมาณนี้ตรงเนี้ยจริงๆเพิ่งมาถมไว้ให้
ใช่ตรงนี้เพิ่งผสมนี่แหละดูแล้วตอนก่อนหน้านี้ไม่มี
หลักเขตคือตรงไหนคะพี่
หลักเขต
4ไร่เป๊ะเลยเหรอ
4 ไร่นิดๆ4 ไร่
อันนี้ก็คือติดคลองชลประทานเนาะ
ครับเอ๊ะทำไมยังไม่มา
นี่ใช่ไหมต้นไม้เหรอ
เนี่ยแต่เนี่ยเรียบไปเลยเรียบข้างไปเลย
เรียบข้างไปถึงแนวด้านหลัง
เออไปถึง
เดี๋ยวส่
ต้นไม้มาโผล่มานู่น
วนเขตเดี๋ยวดูในแผนที่โฉนดก็ได้
เออได้
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้ทันทีนะครับ และนี่ก็คือรูปแผนที่ในโฉนดนะครับ เห็นไหมครับ ติดกับคลองสาธารณประโยชน์เลย ที่แปลงนี้นะครับ เจ้าของมีทั้งหมด4ไร่ แต่แบ่งขายให้เรา3ไร่ ในราคาไร่ละ4ล้านบาทครับผม นะฮะ พื้นที่เนี่ยถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ปรับพื้นที่เรียบร้อยสวยงาม สร้างบ้านได้เลย สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ติดถนนลาดยางหน้าที่เราเลยนะฮะ และส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็ติดคลองชลประทานนะครับสำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือ มันใกล้แหล่งชุมชนครับ เราเริ่มนับจากเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง หรือเรียกว่าเซ็นทรัลระยองนะครับนะฮะนี่นะเซ็นทรัลระยองนะ ไปถึงพื้นที่ของเรานะครับ ระยะห่างเพียงแค่ 6 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาการเดินทางเพียงแค่ 8 นาทีเองครับผม แหล่งชุมชนมากๆนะฮะนี่คือที่ของเรานะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกันเลยอีกทีนะฮะนี่นะครับ ทางเข้าสะดวกสบายนะครับ เป็นคลองชลประทานแล้วก็ติดกับพื้นที่เราเลยนี่นะฮะที่พี่เสื้อเหลืองยืนอยู่นะครับ นี่คือที่ของเรานะฮะท่านใดที่สนใจต้องการที่แปลงนี้นะครับ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ID Line นะครับ 0626089065 ติดต่อคุณเบลนะครับ หรือโทรศัพท์มาที่ 0626089065 เบอร์เดียวกับ ID Line เลยครับผม ใกล้แหล่งชุมชน ที่ถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าพลาด เดี๋ยวจะหาว่าเบลเบอร์บีไม่เตือน